สวัสดีครับ ผมมิสเตอร์แซบมาจากโครงการแซบกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม กระทรวงอุตสาหกรรมนะครับ วันนี้เรามาทำความรู้จักศูนย์ Happy Workplace Center กันนะครับ โดยเกิดจากความร่วมมือระหว่างกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม และสสส Happy Workplace Center เป็นศูนย์ส่งเสริม และสนับสนุนการสร้างสุขภาวะองค์กร ในสถานประกอบการ โดยให้บริการด้านวิชาการเป็นแหล่งเรียนรู้สุขภาวะองค์กร ให้คำปรึกษาแนะนำแนวทางการสร้างองค์กรแห่งความสุข จัดอบรมให้ความรู้สุขภาวะองค์กรตามทิศทางเป้ายุทธศาสตร์ ของสสส พัฒนา และส่งเสริมสถานประกอบการตามแนวทางมาตรฐานองค์กรแห่งความสุข บูรณาการร่วมสานพลังเครือข่ายหน่วยงานสนับสนุนการสร้างสุขภาวะองค์กร พร้อมเป็นแหล่งเรียนรู้สุขภาวะองค์กร ร่วมกับสถานประกอบการองค์กรต้นแบบ ศูนย์ Happy Workplace Center มีบริการดังนี้ บริการด้านวิชาการในการสร้างองค์กรแห่งความสุข บริการวัดค่าความสุของค์กรโดย Happy Meter บริการสื่อนิทรรศการองค์กรแห่งความสุข บริการฝึกอบรมพัฒนาความรู้ด้านสุขภาวะองค์กร บริการสำรวจพฤติกรรมสุขภาพวัยทำงานตรวจสุขภาพร่างกายด้วย InBody บริการให้คำปรึกษาแนะนำการสร้างองค์กรสุขภาวะ ส่งเสริมสถานประกอบการให้ได้การรับรองมาตรฐานองค์กรแห่งความสุขมอส ร่วมมือกับหน่วยงานเครือข่ายในการสร้างสุขภาวะองค์กรให้สถานประกอบการ ศูนย์ Happy Workplace Center มีที่ตั้งในพื้นที่ของกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมรวม 5 แห่งดังนี้ กองพัฒนาขีดความสามารถธุรกิจอุตสาหกรรม ตั้งอยู่ณอาคารกองพัฒนานวัตกรรม และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมกรุงเทพ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 1 จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 6 จังหวัดนครราชสีมา ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 9 จังหวัดชลบุรี ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรมภาคที่ 10 จังหวัดสุราษฎร์ธานี ขอเชิญชวนมาใช้บริการของศูนย์ Happy Workplace Center ภายใต้โครงการแทรกกรมส่งเสริมอุตสาหกรรม เพื่อสร้างองค์กรแห่งความสุขทำให้คนทำงาน มีความสุขมีสุขภาพที่ดีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และเพิ่ม Productivity ด้วยกันนะครับ คนสำราญงานสำเร็จ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่